สวัสดีครับ ผมครูธาตรี ชีถนอมนะครับ ครูฟิสิกส์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ สำหรับสื่อวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ได้จัดทำขึ้นนะครับในเนื้อหาการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงครับ สอดคล้องกับมาตรฐานว สองจุดสอง ครับ เข้าใจธรรมชาติของแรง ลักษณะการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุ รวมถึงสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถคำนวณปริมาณต่างๆ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงได้ครับ สำหรับก่อนที่เราจะเริ่ม สื่อวิดีโอตัวนี้นะครับ เป็นการทบทวนองค์ความรู้เดิมก่อนที่เราจะเริ่มความรู้ใหม่ครับ อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับ รวมถึงทุกท่านที่มีความสนใจ ได้ลองทำ แบบทดสอบก่อนเรียนครับ ที่อยู่ใน คิว อาร์ Code ตามแสดงในหน้าจอนี้เลยครับ ขอให้สนุกกับการเรียนรู้ครับ สวัสดีครับ
จะมาพาทุกคนรู้จักวิธีการกางเต็นท์ครับ เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ วิธีการที่สำคัญที่สุดก็คือตำแหน่งของการกางเต็นท์ครับ เดี๋ยว อ่าแป๊บนึงนะครับ อภิชาติบอกว่า วันนี้วันอังคารครูต้องสอนฟิสิกส์ ฉายซินีบอกว่าเหลือเวลาอีกแค่สิบนาที ครูครูเตรียมสอนลูกเสือมา เออครูมาผิดวันเหรอ ฉายซินีบอกว่า วันนี้หนูต้อง present ด้วย ขอเวลาแป๊บหนึ่ง วันนี้กลับมาพบกับวิชาฟิสิกส์นะครับ สวัสดีครับ ผมธาตรี ชีถนอมครับ วันนี้
ทำไมในวิชาฟิสิกส์ถึงบอกว่าการที่เดินไปจนกลับมาที่เดิมเนี่ย ถึงเรียกว่าระยะกระจัดเท่ากับศูนย์ มันเหมือนกับว่าเราถ่ายรูปที่จุดเริ่มต้น แล้วเราก็ไปเดินทางเป็นกี่กิโลเมตรก็ตาม แต่เรากลับมาที่จุดเดิม แสดงว่าเราถ่ายรูปซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เราดูรูปสองใบตัวนี้นะครับ แม้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่มันคือที่เดิม เพราะฉะนั้นการกระจัดนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์ เราจะนับจุดแรกกับจุดสุดท้ายนะครับ แล้วดูซิว่าถ้าเราลากเส้นไปแล้วปุ๊บ เราจะได้ทิศทางอย่างไรและขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเงาอดีตนะครับนะ น้องไผ่คนนี้เนี่ยครับ เขาก็เดินทางออกจากนะครับจุด origin ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ไปทางแกนบวก x ระยะทางของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ ตามตำแหน่งต่างๆที่เราเห็นในหน้าจอนี้เลยนะครับ สมมุติว่ามันมีภาพต่อไป นะครับ หนึ่ง สอง สาม จงมา ฟึบ นี่มาแล้วครับ ภาพต่อไปนะครับ เขาจะอยู่ที่ตำแหน่งไหน ฉันขอจากแกไปก่อนนะ สี่วินาที ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ เราจะมาเริ่มต้นการคำนวณด้วยสูตรที่เราคุ้นเคยนะครับ U นั้นก็คือความเร็วต้นครับ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ S คือการกระจัดครับผม ดูเหมือนว่าฉายซีนีบอกว่าครูขาหนูจะ present ไม่ทันแล้ว โอเคได้ได้เดี๋ยวฉายซีนี present เลยลูกเอาเลยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันฉายซีนีนะคะ ก็เลขที่ยี่สิบสองค่ะเอ่อนำเสนอเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในเส้นตรงอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเอ่อหนูหลับตอนที่คุณครูสอนหนูขอโทษค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เป็นนักร้องของโรงเรียน หนูก็เลยคิดว่าอยากจะเอาความสามารถทางด้านการร้องเพลง มาลองแต่งเพลงในการจำสูตรที่มันค่อนข้างยากและซับซ้อน หนูก็เลยขอนำเสนอบทเพลงเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง โดยเฉพาะตัวแปรหลักๆทั้ง ห้า ตัว U S T A V ขออนุญาตเล่นกีตาร์ด้วยนะคะ ความเร็วเริ่มต้นคือตัว U เมตร V คุณครูบอกห้ามลืม การกระจัดตัว S หน่วยเมตร ที่ที่เด็ดหน่วยวินาที พระเอกของเรื่องคือเจ้าตัว A ความเร็วเพิ่มโอเค A บวกพลัน เหยียบเบรกรถล้อกันพลวัน ความเร็วลดนั้นคือลบ A ความเร็วสุดท้ายคือตัว V ความเร็วเมตรต่อวินาทีมัน P U U S T A V ลองทำดู กูรูเส้นตรงคือหนูเอง ความเร็วสุดท้ายคือตัว V เมตรต่อวินาทีเหมือน P U U S T A V ลองทำดู กูรูเส้นตรงคือหนูเอง ก็ประมาณนี้นะครับเพลง ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เราจะสังเกตว่าสูตรพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับตัวละครนะครับ ไปดูหนังกันนะครับ ชอบมากเลยเขาบอกมา Four King ครูไผ่ชอบมาก นี่ครูไผ่ขอ Five King ได้ไหมวันนี้นะครับ Five King ครับอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นักแสดงนำทั้ง ห้า คนนะครับนะ เราจะเห็นว่าดารา ห้า คน อี พี แรกครับ ใครไม่ได้มาครับ เข้าใจว่า S ไม่ได้มาใช่ไหมครับ S ไม่ได้มา อี พี นี้ A ไม่ได้มา โอ้ V ไม่ได้มาครับ คนไม่ได้มาคือ T หรือเปล่าครูไผ่ใช่ครับ อี พี นี้ใครไม่ได้มาครับ โอ้ คนที่ไม่ได้มาน่าจะเป็น U ครับ เราจะสังเกตว่าทุกๆ อี พี นักแสดงนำเรื่อง Five King ของเรานะครับนะ จะขาดไม่มาแสดงอยู่ประมาณหนึ่งคน กลยุทธ์ของเรานะ ชื่อ รู้สามครับ หา หนึ่งครับ ไม่รู้หนึ่งครับนี่คือกลยุทธ์ของเรานะครับ สุดเท่สุดเฟี้ยวนะเริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งแล้วกัน รู้ u u ได้ศูนย์เมตรต่อวินาทีครับรู้เวลาครับนี่เราปั่นมาเท่าไหร่ครับสี่วินาทีละงั้นสิ่งที่เรารู้ก็คือการกระจัดครับจะสังเกตว่าสิ่งที่ผมให้นั้นเป็น ตำแหน่งครับนี่คือตำแหน่งเริ่มต้นใช่ไหมนี่คือ xi ใช่ไหมครับและนี่คือตำแหน่งสุดท้ายคือ xf นะครับเราก็จะลากเส้นตรงนี้ไปนะครับเราจะสังเกตว่ามันไปทางขวามือนะครับงั้นเวกเตอร์ s ของเราเนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับสิบหกเมตร ไปทางขวาขนาดและทิศทางขนาดคือสิบหกทิศทางคือทางขวาหา v ตอนนี้รู้สามมาหรือยังครับรู้หนึ่งรู้สองรู้สามครบแล้วนะครับเราจะต้องหาตัว v ครับ เพราะฉะนั้นไม่รู้หนึ่งไม่รู้ a กลับไปช้อปปิ้งสูตรหน่อย คำตอบคือสูตรที่สองนั่นเองครับนี่คือสูตรที่ไม่รู้ a s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t นะครับ s มีค่าเท่าไหร่ สิบหกไงนะครับใส่ไปเลยเรารู้แล้ว เราต้องการจะหา v ไฮไลท์ไว้ก่อน u เท่าไหร่ u ศูนย์ ใช่ไหมครับ v เท่าไหร่ไม่รู้ครับ นี่สองนะ t เท่าไหร่ครับ t ได้สี่ นะครับสามารถตัดสองกับสี่ได้ก่อนเลย สิบหกครับ ศูนย์บวก v ได้ v สอง v ครับผลลัพธ์ที่ได้คือ v มีค่าเท่าไหร่ครับแปดเมตรต่อวินาที ตอนนี้มาแล้วสี่ โฟร์ king แล้วครับแต่ว่าถ้ามาครบครบห้ามันคงจะดีเราเลยอยากที่จะหา a ด้วยครับบอกเคล็ดลับให้อย่างหนึ่งห้าสูตรนี้เรียงมาให้แล้วครับจากง่ายไปยาก v เท่ากับ u บวก at สี่ เอ มีค่าเท่ากับแปด a เดียวมีค่าเท่ากับสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองครับอัตราเร่งคืออะไร นะครับอัตราเร่งนั้นนิยามคือการเปลี่ยนแปลงของความเร็วในวินาทีนั้นนะครับหนึ่งวิ เพิ่มไหมหรือหนึ่งวิลดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปตรงนี้เหมือนบวกสองเมตรต่อวินาทีเข้าไป ใช่ไหมครับอ่ะถ้าคิดว่าตรงนี้คือศูนย์เมตรต่อวินาที ไปภาพนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสองเมตรต่อวินาที ตอนนี้บวกไปอีกสองแหละครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสี่เมตรต่อวินาที ความเร็วเยอะขึ้นครับความเร็วตอนนี้กลายเป็นหกเมตรต่อวินาทีลูกศรยาวขึ้นครับตอนนี้ความเร็วของผมคือแปด ซึ่งก็ตรงกับที่คิดมาตะกี้นี้นะครับ คิดว่าพอจะเข้าใจอยู่นะ ดำรงศักดิ์ดู ช่อง YouTube ที่เขา cast เกมบ้างหรือเปล่า จริงๆแล้วผมคือนัก cast เกมที่ประสบความสำเร็จมาได้ทุกวันนี้ เพราะว่าผมใช้หลักของฟิสิกส์ในการ cast เกม ปกติผมไม่ได้เปิดเผยหน้าตาแบบนี้ เพราะว่าปกติผม cast เกมผมจะใส่หน้ากากครับ เราลองดูกันครับ Alfa Romeo เป็นแบบนี้แล้วกันนะ ผมคิดว่าผมจะต้องขับรถมาในเส้นทางตรงนี้นะ ถ้าเกิดผมชนะไอ้รถคันแดงนี้ได้ แสดงว่าผมจะสำเร็จภารกิจนะครับ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้คือต้องเบรกแล้วนะครับ ตอนนี้หัวสมองของผมทำงานหนักมากนะครับ เราเจอส่วนที่เป็นโค้งหักศอกนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ นี่ครับผม yes ทำสำเร็จครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ